สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม Madoka Magica ใช่ไหมเออนะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันอ่าเกมนี้ภาพสวยนะก็เป็นเกมแนวจัดทีมสาวน้อย เวทมนต์แล้วกันเออนะครับผมก็รุยด่านนั่นแหละบลาบลาบลานะ ช่วงแรกในเรื่องมันจะไม่มีสคริปต์ ก็ ดูเพลินๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม นะอ่ามาเข้ามาครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ ยังไงต่อทีนี้มาที่ quest ครับผม ปุ๊บนะมันก็มีมา main quest ก็คือเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นพวกอัปเกรด event tower blah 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 นะไปเล่นกันเองนะครับผมวันนี้ก็ คร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะ มาเลยครับอันนี้ก็เราคือ อะไรวะเนี่ยอ๋อมันปัดปัดปัดเล่นได้ด้วยเนี่ย อันนี้คือ rank rank สาม rank สามคืออะไรนะครับไม่เป็นไรครับเราเข้าไปที่ standard ครับก็จะมีพวกด่านนั่นเอง นะฮะเนี่ย กดเข้ามาแล้วนะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ยครับลุยด่านเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยลุยลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เราถึงสองขีดสามใช่ไหมก็ทำการจัดทีมก่อน ปึ๊บ นะครับก็ ปาร์ตี้ auto party ไปเลยก็ได้นะครับ auto หรือจะเน้นเป็นธาตุ ก็ได้ ช่องเว็บ ช่องเว็บ นี่เขาก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่นี้ <laughs> หรือจะเลือกเองก็ได้นะครับจิ้มจิ้มลงไป เนี่ย save save จิ้มจิ้มลงไปนะครับผมก็ ประมาณนี้แต่ว่าเราเน้น auto ไปก่อนนะครับก็ไม่ได้รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่ง นะฮะตามนั้นแล้วกันเนาะอือฮึทีนี้ มาฮะทีนี้ก็อ่า มันจะมีเป็นธาตุอะเป็นสายใช่ไหมโจมตีโล่ อะไรก็ตามแต่นะครับช่างมันแล้วกัน อ่ะผมไปเลยดีกว่านะครับง่ายๆชึบนี่ครับ playing ตรงนี้ตัวเกมมี auto ให้นะครับผม ในช่วงแรกอาจจะยังไม่มีนะก็เล่นเองไปก่อน นะครับอ่ะเข้ามาครับบางด่านก็จะเป็นด่านเดินเดินแบบเนี้ย นะครับ คือก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะครับผมเพราะว่าอ๋อเรามีแบบเมนนวลเองด้วย เพราะมันเดินแค่เนี้ยเดินไปเดินมาเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ทำมันทำไม ถ้าเราไม่มีให้เดินแบบเดินออกไปที่อื่นอะไรเงี้ย เออนะครับหรืออาจจะมีด่านบางด่านอาจจะเป็นเก็บของก็ได้นะแบบถ้าเป็น auto มันก็จะไม่เก็บให้อะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็ปล่อย auto ไปก็ได้ครับถ้ามันไม่มีของอะไรให้เก็บ อ่ะมา
負けないからね。
ปิดก่อน โอเค มาลุยกันเลย
めっためたにされる覚悟はオッケー。
ก็ด้านซ้ายมือจะเป็น turn นะครับผมก็เป็น turn ของตัวนี้ ใช่ไหม เราก็พยายามจัดการพวกตัวนี้ เผื่อมันทีเดียวตายไง แต่น่าจะไม่ใช่นะครับ ก็จะมี skill ทั้งสองแบบนี้ ชึบ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ มานา เอ็ม พี Recovery นะ แล้วก็จัดไปเลย กดที่หนึ่งที่ มันก็จะยิงแบบนี้เลย อืม defense ลดซะด้วย
まだいけるよ。
ไปฮะ
私だって。
ธนู นี่ท่าหมู่ท่าหมู่
油断しない方がいいと思
อันนี้ก็น่าจะท่าหมู่นะ
う。
เราก็จัดหมู่ไปก่อนเลย
もういいかしら。
เจ็ดโด นี่นะ
まだ手はある。
เบาหวิว อย่างเห็นได้ชัด
ここまでは私の通り。
<laughs> นะครับ โอเคฮะ ก็ต่อมาอันนี้คืออะไร
手段を選ばない。
นี่เราหมู่เหมือนกัน นี่ไปอยู่ซะ
まだ手はある。
เฮ้ย มีโจมตีผสานนะครับเมื่อกี้
行くぞ行くぞ。
โจมตีตัวนี้ก่อน นี่ครับ มันมีแค่สองท่าเองหรือเปล่าไม่รู้นะ
めっためたにされる覚悟はオッケー。よし、
ตอนนี้ก็เห็นแค่นี้
私に任せて。
นะครับก็ประมาณนั้น ยิงง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ
まだ手はある。
นี่จบ
ねぎらいにお茶でもどうかしら。
นะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับผม การเล่นไม่ยากเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ ออโต้ น่าจะ อ่า จริงๆ ออโต้ก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะแนะนำอะไรก็ไม่รู้ สวงสวิชอะไรสักอย่าง นะครับ ไม่ต้องสนใจครับ เพราะเราไม่รู้เรื่อง เราก็มั่วๆไป นะครับ อันนี้คืออะไร กดเข้าไป อ๋อ อันนี้มีให้เลือกทางก่อน เราเลือกลงมา อ๋อ จริงๆเราเมนนวลเพื่อจะเปลี่ยนทางไง เออ ผมเพิ่งรู้แล้ว <laughs> นะครับ
負けないからね。
อ่ะ โอเคครับผม ไปฮะ เราก็ออโต้ไปเลยแล้วกันจบๆ ดูกันไป อืม
負けらんないよね。有効活用しましょう。
นั่นแหละ Attack Up ครับผม
私だって。
ดูมันลุก เด็กๆ อืม
もういいかしら。
นี่เรานะฮะก็
手段を選ばない。
อ่ะ ประมาณทรงๆนี้นะครับ มันยิงแรงด้วยน้องคนนี้
まだ手はある。
เราได้อัพเลเวลมาไหมวะ น่าจะอัพแหละ
負けらんないよね。
นะฮะ
もういいかしら。
ชึบชึบชึบ โอเค น่าจะเรียบร้อย
ねぎらいにお茶でもどうかしら。
ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูดิ เมื่อกี้มันมีทางให้เลือก อันที่เราเลือกมาทางนี้ ชึบ อันนี้คืออะไร อ๋อ มันคือทางออก เพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้กำจัดอะไรไปเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ นะ อ่ะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะ ก็จะตามนี้ <laughs> ก็จะงงๆตามนี้นะ ผมก็งงเหมือนกัน โอเค ไปไหนเนี่ย อ่ะ ไปที่เนื้อเรื่องนะครับผมก็
いくらでも重いと 思ったんだけど。
auto skip ก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไร ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเนื้อ เนื้อ อ่า เนื้อเรื่องนะ นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น boss area แล้ว ก็ตามนั้นแล้วกัน อ่ะ ลุยบอสซะหน่อยไหม เออ นะฮะ ลุยบอสซะหน่อยดีกว่า ลุยมัน
ないからね。
อ่ะ โอเคครับผม พอถึง boss area ก็จะไม่มีในเรื่องของ auto ฉะนั้นเราก็เล่นเองครับ ตัวนี้คือตัวไหน เราก็จัดตัวนี้ก่อนเลย ก็ไม่ทันใช่ป่ะ มันยังไงก็โจมตีได้
超いい感じ、負けらんないよね。有効活用しましょう。
อืม เพื่อไม่แท็กให้น้องคนนี้นะ เพราะน้องก็ยิงแรง
私に任せて。私だって。私についてきて。はっ。
อืม ชอบตัวนี้แบบว่า เฮ้ย ติดพิษ ติดพิษ
手段選ばない。
ต้องใช้ท่านี้ นี่เรา
まだ手はある。
นี่ไง
行くぞ行くぞ。
ท่าแรงครับท่านี้ บอกเลย
私が頑張らなくちゃ。
อื้อหือ ตายไม่ดก อ่ะ ติดพิษว่ะ บัฟคนอื่นมั่ง
負けらんないよね。
ไปลูก buff attack ไปแล้ว
まだ手はある。
ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่นะ อันนี้ไม้ตายครับผม ไปฮะ ก็จะมี cutscene มาแบบนี้
私がみんなを守るからね。
เป็นไง ยังเฟี้ยวเลย
もう大丈夫だよ。
อื้อหือ ตายไหมลูก
まだ手はあるわ。
มา มา ไม้ตายน้องคนนี้คืออะไร ไม่รู้
バトルだって可愛いっしょ。
ยิง beam beam แห่งความรัก beam หัวใจนะ อ่า ไอ้เจ้านี่คือบอสแน่นอน มันตายยาก
もういいかしら。
บับพอไง อยากเห็นอันติน้องคนเนี้ย
よし。
น่าจะปิวก่อนไหม โอเคครับผม
終わったわね。帰りましょう。
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไปดูระบบอื่นๆกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ปลดล็อก area ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะปาร์ตี้ครับผมก็สามารถเข้ามาตรงนี้ จัดทงจัดทีม นะครับเนี่ยตามนี้ได้เลย นะครับหรือจะ อันนี้ใช่ไหมปึ๊บ training เนาะ อ่ะโอเคก็เป็นการอ่า เข้ามาอัปเกรดตัวละครนะครับก็อ่านน้องคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้มันมีทับสิบสองก็น่าจะ max ที่เลเวลสิบสองนะครับ
私の世界を守る。
อ่าแล้วก็อัพทำไมล่ะแค่นี้
それが私だけの願い。
อัพให้เต็มไปเลยนะครับเพราะว่า
世界を救うために犠牲はつきものよ。
จะได้เก่งๆ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับน้องพวกยิงแรงอยู่แล้วส่วนอันนี้จะเป็น magic อ่า magic level ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ passive ของตัวละครนั้นละมั้ง โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอดูหน่อยสิเอาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลย
世界を救うために犠牲はつきものよ。
ข้างบนก็มีบอกบ้าบอก นะครับก็อัปเกรดกันยาวๆนะครับบอกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า เพิ่มความสามารถ ในการเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพ rank นะอัพดาวนะเออนะครับ ไอ้ attacker นะน้องคนนี้ไม่น่าละยิงไกล อ่านี่น้องเบรกเกอร์นะครับก็ น่าจะเป็นสายถ้าตรง stun หรือเปล่าเบรกอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมมั่วเอา
誰かを助けられる私になりたいから。
<laughs> อ่ะก็จัดทีมเราก่อนดีกว่านะครับเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บ เราจะดูได้ไงว่าว่าน้องคนไหนมัน อ๋อมีดาวอยู่นี่ไง น้องคนนี้ defense นะอันนี้มี debuffer defense เมื่อกี้ไปไหนละ นี่นะ buff สายไฟนะ attack ไม่น่าละห้าดาวเชียร์อ่ะน้องคนนี้สี่ดาวครับอัพดีกว่า
せめて
อ่ะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มีแบบ
魔法少女として誰かを救える私でありたいんだ。
การอัปเกรดตัวละครก็ไม่ได้มียากมากมายอะไรนะครับส่วนอันนี้คืออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นพวกไอ้ การ์ดใส่ตัวละครนั่นแหละก็อัปเกรดได้แต่ว่าต้องหาของอันนี้มาอัปเกรดเอาแล้วกัน นะครับผม อ่ะต่อมาฮะก็จะเป็นอะไรเนี่ย หอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง หอคอยไม่สิ้นสุดหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เป็นกาชาปองโธ่ มาดูหน้าตู้ครับผม ชอบน้องคนไหน จัดไปนะครับ นี่ มีแบบ มีแบบมีทรงน้อยกับทรง ทรงใหญ่นะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ เห็นไหม ปากปืนเริ่มเลย บึ้ม นะครับ เป็นไง ก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็อันนี้ครับผม อันนี้จะเป็นแบบตู้เสียตังค์ นะครับ เนี่ย เพชรเสียตังค์ มีเพชรฟรีนะ มีน้องคนนี้ นะครับ ก็ตามหน้าตู้แล้วกันเนาะ ส่วนนี้ดอฟรี อ้าว เราจะไม่ได้กด draw นะครับ ผมว่ากดเลยครับ ของฟรีนะ รอช้าทำไม อ่าดูการชะปองเกมนี้ครับผมเป็นยังไง จะก็จะประมาณนี้ นี่นะ อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างแต่สามดาวเท่านั้นเองนะครับผม ปะโถ you can check อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้กันให้เช็คอะไรนักหนา อ่าหมด หมดก็จบกันนะครับผม เอามีเมจิกคีนี่ เปิดดิครับ ไปจ้า สกิปไปเลย เฮ้ย ม่วงสองว่ะพี่น้อง มา น่าจะสี่ดาวใช่ไหม ไม่ใช่สีทอง ไม่น่าจะห้าดาวนะครับ โอเคครับผม อืม ตู้ ตู้ไหนดีล่ะทีนี้ <coughs> ตู้นี้แล้วกัน จบๆครับ น้องปืนใหญ่ มา อื้อหือ จบเลย น่าจะเกลือนะ <laughs> ดู ดูแล้ว เฮ้ยแต่อย่างว่าแหละ ตามนั้น นะครับ โอเค มาดูกันครับผมว่า ได้ตัวละครแบบ สี่ดาวมาเยอะไหม มีสี่ดาวหนึ่งสองสาม เอ้ย น้องคนนี้ห้าดาวนะ เราก็ไม่ได้ดูเลย นี่ สี่ดาวนะจ๊ะ เป็นอะไรเอ่ย Berserk Buffer นะ เป็นบัฟนะ ผมต้องจัดทีมใหม่นะครับผม ถ้าตามแบบ ตามสูตรนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เล่นกันดู นะจ๊ะ shop ครับผม นี่แบบมีเพชร นี่เพชร เติมตังค์ นะครับ ง่ายๆเลย เติมตังค์กับ อันนี้เป็น trading น่าจะเป็นร้านค้าทั่วๆไปเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ใช่ป่าวะ อ๋อ อีเวนต์มาแรกเหรอ ไม่ได้เล่นอีเวนต์ก็ข้ามไปแล้วกัน Union ก็น่าจะเป็นกิลนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น Player Match อันนี้น่าจะเป็น พี พี ป่ะ Player Match นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเข้ามาดูพวกเนื้อเรื่องเนาะ เนื้อเรื่อง Gallery Story นะครับ เพลงนะครับต่างๆ นะครับเนี่ย ตัวละคร Magician Girl นะครับ ทั้งหมดที่มีในเกมนี้นะ อ่า ก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัว ปกติอะไรเงี้ย ตัวปกติคืออะไรวะ อันนี้คือตัวเรานะครับ หน้าดำๆ ดำเมี่ยมมาเลย <coughs> อ่า เข้ามารับเพชรได้นะ ได้ตัวละครปุ๊บก็เข้ามาจิ้มจิ้มดูนะครับผม มันก็จะได้รับ อ่า เพชรเอาไปเปิดนะครับ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ อันนี้โปรไฟล์เราก็จะไม่มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก ของรางวัลนะ เออ ไม่ใช่ อันนี้เป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะ นะครับ มารับของรางวัลได้ตรงนี้ เลยนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ของขวัญใช่ไหม โอเค อะไร อ๋อ ได้ ได้สองอันเป็นสองดาว มีระบบเพิ่มเพื่อนไหมในเกมนี้ ไม่เห็นนะ อืม อ่า อันนี้ก็ถ้าสมมติว่า ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็จะมีพวก เมกา เมกาบ็อกอะไรเนี่ย เออ นะครับ มา มาให้เรากดเพื่อที่จะแบบได้ของรางวัลไป อัปเกรดตัวละครนะ อะไรประมาณนี้ได้นะครับ ใน ในตอนที่เราแบบ ไม่ได้เล่นนะเนาะ นะครับ อ่า โอเคก็ผมก็ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ทราน อ่า เปลี่ยนเครื่อง ก็ทรงเดิมครับผมนี่ สร้าง ไอ ดี หรือจะซิงก์กับ พวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็จะเป็น อ่า setting game เนาะ Stream Mode นี่คืออะไรวะ นี่ไม่ไม่เข้าใจนะ All Music จะมีแต่ Music หรือไง ไม่รู้นะ ก็ปรับได้ Battle Speed คูณสอง อ่า อะไรอย่างเงี้ย ปรับได้หมด อ่านี่เดทเขาก็สามารถทำได้นะ อืม ถ้าใครอยากจะรีเนาะรีหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออนะครับ ก็สามารถ ดีดีเอสเขาแล้วก็เข้ามาเล่นเข้ามาเล่นใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่ต้องไม่ต้องหรอกเพราะมันนานดูดูแล้ว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับใครใช้ใช้ชอบสาวน้อยเวทมนต์นะ จัดไปได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ